จริงใจ ใจจริงจริงใจ ธรรมะประทับใจ ใครรับคำตำหนิไม่ได้ ไม่มีทางพัฒนาในวงเล็บเจริญ ใช่ไหม ผู้ที่รับคำตำหนิไม่ได้ไม่มีทางเจริญ ผู้ที่รับคำตำหนิได้นั่นคือผู้ ไม่มีตัวตนนะ ถ้ามีตัวตนคุณก็เอาตัวตนเข้าไปรับคำตำหนิแล้วว่าไม่ได้ใครมาดูถูกตัวตนเราใครมาดูถูกตัวกูไม่ได้ เพราะงั้นมันก็ยืนยันพิสูจน์ว่าคุณหมดตัวตนตำหนิยังไงก็ได้ ตำหนิก็ฟังคำตำหนินั้น เขาตำหนิผิดก็บอกเขา เขาตำหนิถูกก็ ขอบคุณเขา
ผมก็เลยได้ข้อวินิจฉัยอย่างหนึ่งว่า เวลาผมถูกตำหนิถูกว่า ผมก็จะมองว่า ท่านก็คงหรือไม่ใช่หมายถึงว่าท่านนะหมายถึงเพื่อนๆทุกคนด้วยแหละ เขาก็คงจะมองเห็นในจุดที่เป็นข้อบกพร่องของเรานะ เราก็ต้องยอมรับสิเพราะว่าเรามองไม่เห็นเขามองเห็นแล้ว แล้วเราจะคิดว่ามันไม่บกพร่องได้ยังไง ผมก็เลยต้องใช้คาถานี้ประจำเลยครับพ่อท่าน
ก็ดี
<laughs> ขอบคุณครับ
ผู้รับความบกพร่องของตนแม้แต่ อาตมาก็มีข้อบกพร่องแน่นอน เรายกให้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่สมบูรณ์แบบจริงๆไม่มีข้อบกพร่อง เด็ดขาดหมดแล้ว ในความเป็นสิ่งที่มีอยู่ในโลกเนี่ย จะมีอย่างไรตามกาลเทศะฐานะซึ่งไม่เที่ยง กาละอย่างนี้มีอย่างนี้ เทศะอย่างนี้มีอย่างนี้ ฐานะอย่างนี้มีอย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ไม่ คงเดิมหรอก กาละเปลี่ยนไป กาละเปลี่ยนไปในพวกคุณแก่ไปหนึ่ง กาละเปลี่ยนไปหนึ่งวินาทีแก่ไปหนึ่งนาที เปลี่ยนไปหนึ่ง กาละเปลี่ยนไปหนึ่งวินาที คุณก็เปลี่ยนไปหนึ่งวินาที มันไม่คงที่กาละมันไม่ได้อยู่กับที่เลยชั้นเดียวกันเทสฐานะมันก็ไม่เที่ยงไม่อยู่กับที่ไม่เท่าเดิมไม่คงเดิม ท่านพระพุทธเจ้าจึงสรุปว่าทุกอย่างไม่เที่ยงสัพเพธัมมา อนิจจา สัพเพธัมมาอนิจจังไม่มีอะไรเที่ยง
ครับ